เออ <coughs> วันนี้
ใต้จังหวัดนครราชสีมานะครับ
เป็นวันดี
ซึ่งสถานที่แห่งนี้สร้างจากโมเสกทำมือใหญ่ที่สุดในเอเชีย
เป็นมหามงคลอันใหญ่หลวง
มีความสวยงามและนับได้ว่าเป็นที่เผยแพร่หลักธรรมตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณด้วย
จะได้ พูด
ติดตามจากรายงานของคุณรัตยาเรืองขจรจ้ามากนะครับสว่างไสวแดดจ้ามากนะครับ
ในเรื่อง กเรียวราซากศพ
แล้วจู่ๆนะครับมีแมลงปอนะฮะเป็นพันๆตัวนะฮะ
อนิจจาวัฏสังขารา
บินมาอยู่เหนือหัวหลวงพ่อคูณ นะครับเพื่อเหมือนเป็นร่มบังแดดให้กับหลวงพ่อคูณ
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นของธรรมดา
ตลอดเวลาที่เราก่อสร้างที่นี่ฮะไม่ไม่เคยมีเรื่องราวหรือมีอุบัติเหตุที่รุนแรงหรือพนักงานที่นี่นะครับ
สวยงามของ
ของอะไร
ล้มหาย
สถาปัตยกรรมและหลักธรรมคำสอนที่ปรากฏในวันนี้
ทุกอย่าง ของ
จะตราตรึงและเป็นความภาคภูมิใจ
เกิดได้
อย่างรอบๆบึงนะครับนะ
ของคนไทย
ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไร
เราจะสร้างนะครับ ที่เป็นที่ร่มเงานะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับสายานุศิษย์นะครับ
จะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้ว
กลับมาหาหลวงพ่อนะครับ
เกิดได้มันก็ดับได้
มาพบกับสิ่งมหัศจรรย์นะครับมรดกธรรมของท่าน
มันเป็นของธรรมดาและลูกหลานเอ้ยสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน
ของหลวงพ่อและขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับและท่านจะได้ บุญทั้งหลายอย่างเต็มวิหารเทพนะครับ หลักๆมาจากสายานุศิษย์นะครับที่มาร่วมบริจาคทำบุญที่วิหารเทพนะครับ
ของอะไรทุกอย่างจะเที่ยงแท้แน่นอนน่ะไม่มีอีกแล้ว
เป็นการสร้างอาชีพในเจตนารมณ์ของหลวงพ่อนะต้องการให้
กูก็นึกได้
ชาวบ้านได้มีอาชีพถาวร ไม่ต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดไปไหน
ว่า อยากจะสร้างบารมี ในเรื่อง
ศาสนิกชนที่เดินทางมาเที่ยวชมวิหาร
เอาศพไปฝาก
จะต้องมีการรับการ์ดพร้อมเติมเงินตามจำนวนที่ต้องการ
โรงพยาบาลขอนแก่น นึกได้เมื่อไรกูก็ดีใจ
โดยมีการมัดจำการ์ดไว้ หนึ่งร้อยบาท เพื่อนำการ์ดดังกล่าวนี้ไปสแกนตามสถานีบุญของแต่ละชั้น
จะเป็นฝ่าย บิดาก็ตามมารดาก็ตามหรือวงศาคณาญาติ
หากต้องการเช่าวัตถุมงคลหรือการเสี่ยงทาย และต้องการร่วมทำบุญกับทางวิหาร
ทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่พี่น้องญาติวงพงศาก็ไม่เคยมีใครจะไปฝากศพ
ซึ่งวิธีนี้จะสามารถทำการตรวจสอบรายได้ต่อวัน รวมถึงยอดนักท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้น
กูก็มานึกดูว่า
ว่าแม้ท่านจะละสังขารไปแล้วแต่ว่าหลักคำสอนและก็คุณงามความดีของท่านที่เคยบอกกล่าวกับลูกศิษย์
อยากจะสร้างบารมีในเรื่องบริจาคศพดีกว่าไปเผาทิ้ง
ก็จะยังคงอยู่ในใจครับ
ให้เขาเอาไปเป็นทานไปเป็นครูเขา
ซึ่งจากนี้ก็จะสานต่อเจตนารมณ์ความดีของท่านต่อไป เพื่อที่ให้ท่านได้จากไปอย่างสงบครับ
เขาจะได้เอาไว้ พิจารณา
คือ
หาเหตุผล
เรื่องตัวนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของหลวงพ่อที่ท่านตั้งใจไว้นานแล้วนะฮะแม้กระทั่งดวงตาของท่านท่านก็จะมาอุทิศให้กับ
ในเรื่องแพทย์ กูนึกได้อย่างนั้นกูก็อยากสร้างบารมีของกู พวกลูกหลาน
ที่นั่นนะฮะ
เมื่อเวลากูหมดชีวิตหรือหมดลมหายใจเข้าออกแล้วพวกมึงก็จะได้หน่วงเหนียวเลย
เป็นเจตนารมณ์ของท่านนะครับแต่ด้วยใจของทุกๆคนที่นี่จากชาววัดบ้านไร่นะครับที่ที่นี่ทุกคนนะครับ แม้แต่ลูกศิษย์ที่จะมาที่มากราบนะฮะต่างชนต่างชาตินะครับ
ให้เขาไปเถอะมันจะเสียเจตนาของก
จีนสิงคโปร์ มาเลฮ่องกงนีู่มาหาหลวงพ่อทั้งหมด
มึงจะเอาไว้ได้ก็อย่าให้เกินเจ็ดวัน
นะครับวันนี้ทุกคนมาเนี่ย ถึงจะไม่พบหลวงท่านหลวงพ่อท่านก็ยังขึ้นไปกราบที่หน้าห้องท่านแล้วก็ขึ้นไปกราบที่
ถ้าเกินเจ็ดวันไปไม่ได้ดอก อย่าง
รูปหล่อทองคำ
น้อยอย่างมากที่สุดก็แค่เจ็ดวันก็พอแล้ว
บนวิหารเทพ ครับผม
สำหรับประวัติของพระเทพวิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับหรือชื่อเดิมก็คือคูณฉัตรพลกรังนะครับ
พี่น้องจะพากันมาถวายน้ำสงฆ์หรือจะไม่มาถ้าไม่มีคนมาก็ส่งไปซะเลย
ซึ่งเกิดเมื่อวันที่สี่ ตุลาคมสองพันสี่ร้อยหกสิบหก
ถ้ามีคนมาก็ให้รอสักเจ็ดวันแล้วถึงก็ส่งไป
ที่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
อย่าให้เสียเจตนาของพี่น้องลูกหลาน
เป็นบุตรชายคนโตในจำนวนพี่น้องสามคนของนายบุญและนางบัวขาวฉัตรพลกรังนะครับ
กูก็ไม่ตัดเล่นเส้นขาดอะไรยังเป็นห่วงลูกหลานคือกัน
โดยท่านได้อุปสมบทเป็นภิกษุณพัทธสีมาวัดถนน หักใหญ่เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม
แต่ว่า
สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด
กู
มีพระครูวิจารติกิจ
บริจาคไปนะพวกมึงก็ควรจะโมทนาสาธุการกับกูทำบุญร่วมกับกูไปเถอะลูกหลานเอ้ย
อดีตเจ้า คณะอำเภอด่านขุนทดครับเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาปริสุทธโธ ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบ้านไร่
ของอะไรทุกอย่าง
โดยท่านเป็นพระนักปฏิบัตินะครับทางด้านทัน
เกิดมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงแท้
แล้วก็ธรรมวิปัสสนาธุระอย่างเคร่งครัดนะครับ
ผมได้รับมอบหมายให้มาอยู่
แน่นอนดอก
นอกจากนี้ยังเป็น
เป็นหัวหน้าเจ้าที่รักษาความปลอดภัยในวิหารเทพและวัดบ้านไร่
หมู่พวกเพื่อนฝูง ญาติมิตรสหาย
ทุกคนที่ย่างก้าวเข้ามาที่นี่นะครับพูดง่ายๆว่าจิตใจนะฮะ
เมื่อเวลา ดับจิต หรือว่าหมดลมให้ใจเข้าออกแล้ว
พอไม่ว่าใครจะมีจิตใจแบบไหนก็ช่างหรือมีทุกข์ยังไงก็ช่าง
เขาก็ไปส่งได้แค่เมนเท่านั้นแหละเนอะต่อไปเขาก็ไปส่งไม่ได้เดี๋ยวจะไปสู่สุคติ
พอเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ ที่ของหลวงพ่อนะครับทุกคนจิตใจจะเย็นและสงบ คำสั่งสอนของหลวงพ่อนะครับสามารถนะครับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ผลดีจริงๆผมอยากจะเรียนทุกท่านให้ทราบเลยว่า
หรือทุกขติ ตัวของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ จะ บุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประคับประคองเราไป
ถึงแม้สังขารท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วนะครับแต่จิตของท่าน และความดีของท่าน
หมู่พวก
มรดกมรดก
พื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อน
ธรรมของท่าน
เพื่อ
ฝูง
ก็ยังอยู่
สานต่อ
ก็ไปส่ง
ที่นี่ครับ
เจตนารมณ์ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่พระผู้เป็นร่มโพร่มไทรของชาวโคราชที่ต้องการมอบมรดกธรรมให้กับประชาชนได้ศึกษาและเรียนรู้
ได้ที่แค่เมน ต่อไปนั้นก็ส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราไปเอง ที่ สร้างทำเอาไว้นี่แหละตัวบุญตัวสำคัญจะนำไปสู่สุคติ
คือการเริ่มต้นก่อนที่จะสร้างวิหารตรงนี้นะครับวิหารแห่งนี้นะครับเกิดขึ้นเพราะว่านะครับเจตนารมณ์ของพ่อนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลานให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามความดี
ท่านต้องการที่จะมอบ มรดกธรรมให้กับชาวไทยและชาวโลก
อย่าเป็นคนเนรคุณ
นะครับโดยสำคัญที่สุดนะครับท่านต้องการอยากให้ชาวบ้านที่นี่นะครับ
ต่อประเทศชาติบ้านเมืองคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่าง
มีอาชีพอย่างถาวรครับ
คือมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ประเทศบ้านเมืองอย่างหนึ่ง
วิหารเทพของเราที่นี่นะที่สร้างที่สำเร็จนะครับเพราะฝีมือของชาวบ้านทั้งเจ็ดหมู่บ้านที่นี่นะครับมาช่วยกันสร้างที่นี่
เกิดมา ให้
นะครับสร้างเสร็จปั๊บนะฮะ
เกิดมาสร้างคุณงามความดีให้ประเทศชาติบ้าน
ช่างนะฮะพนักงานของท่านนะครับ ก็มีอาชีพ
ที่อำเภอ
เมืองอย่าไปก่อ
การงานต่อที่นี่
พิทยาคม
ความ
สอน
มีการ
เดือดร้อน
หมดเลย
บริการบัตรสมาร์ทการ์ดแบบเติมเงิน
ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองนะลูกหลานเนื้อ
เพื่อใช้แทนเงินสดในการร่วมทำบุญตามสถานีบุญต่างๆ
พยายามสร้างคุณงามความดีเอาไว้
โดยจะต้องเสียค่ามัดจำหนึ่งร้อยบาท
ไม่พอร้อยปีเดี๋ยวก็จะตายตายเดี๋ยวก็จะพลัดพรากจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอก
แต่เมื่อเสร็จสิ้นการเยี่ยมชมสามารถนำสมาร์ทการ์ดที่มียอดเงินคงเหลือ แลกคืนพร้อมกับค่ามัดจำได้ ทั้งนี้ไม่ได้เป็นการบังคับว่าจะต้องมีบัตรสมาร์ทการ์ดทุกคนที่เข้าเยี่ยมชม
พระที่มา ในงานศพของกู